ภายในห้องบรรทมที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย บัดนี้กลับถูกเติมเต็มด้วยความเงียบสมบัติอันโยน ฮ่องเต้าอีหราน ประคองร่างของมู่ชิงไว้ ในอ้อมกอด ราวกับกำลังปกป้องสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต ความทรงจำในช่วงที่ถูกพิษครอบงำยัง คงแจ่มชัดเหมือนฝันร้ายที่กรีดลึกในใจ
ข้าขอโทษ มู่ชิง ข้าทำเรื่องเลวร้ายกับเจ้าและอีเฟยไปมากมายเหลือเกิน ได้โปรด อยู่ที่นี่กับข้าเถิดอยู่ในฐานะหมอหลวงส่วนพระองค์ หรือฐานะใดก็ได้ที่เจ้าต้องการ ข้าไม่อาจเสียเจ้าไปได้อีกแล้ว
มู่ชิงมองสบตาที่กลับมาอ่อนโยนคู่นั้น เขาสัมผัสได้ถึงเหรินเก้า คนเดิมที่เขาเคยรักหมดหัวใจ
ข้าจะอยู่ ข้าจะช่วยท่านฟื้นฟูแผ่นดิน และดูแลสุขภาพของท่าน
ทว่าความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเงาร่างของมู่เหยียน พุ่งลงมาจากขื่อหลังคาห้องบรรทม พร้อมกับกระชับกระบี่ในมือแน่น แววตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความระแวง
จะจะให้มู่ชิงอยู่ต่อก็ได้ ในเมื่อเขาสมัครใจข้าก็จะไม่ขัด แต่มีข้อแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งที่ฝ่าบาทต้องยอมรับ มิฉะนั้นข้าน้อยจะพามู่ชิงกลับไป เดี๋ยวนี้
ว่ามาเถิด ท่านมู่เหยียน
ฝ่าบาทต้องปล่อยตัว อีเฟย ให้ไปกับข้า ในเมื่อฝ่าบาทเลือกบัลลังก์และมู่ชิงแล้ว ท่านต้องสละน้องชายของท่าน ให้ไปอยู่กับข้าน้อยที่เขาน้ำผู้เสียน ข้าไม่ไว้ใจให้เขาอยู่ในวังหลวงที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้อีกต่อไป และข้าจะลงโทษเขาแทนท่าน ในสิ่งที่ท่านเคยทำไว้
แต่อีเฟยคือน้องชายเพียงคนเดียวของข้า
ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก เขาถูกท่านขังไว้ในตำหนักร้างอย่างทารุณ ท่านเกือบจะฆ่าเขาด้วยซ้ำ ให้เขาไปกับข้า อย่างน้อยเขาก็จะมีชีวิตที่สงบสุขกว่าที่นี่
หลี่อีเฟย ที่ยืนฟังอยู่เงียบๆในมุมมืด ก้าวออกมาพร้อมน้ำตาที่คลอเบ้า พระองค์มองพี่ชาย และมองหมู่เหยียน ก่อนจะคุกเข่าลงต่อหน้าอีหราน
ฝ่าบาท ให้ข้าไปเถอะพ่ะย่ะค่ะ แผ่นดินนี้มีท่านและมู่ชิงดูแลแล้ว ข้าอยากออกไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย และข้ายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างแทนท่าน
ถ้าเจ้าปรารถนาเช่นนั้น ข้าก็จะไม่ห้าม ดูแลตัวเองด้วยนะอีเฟย
มู่เหยียนไม่รอช้า เขาคว้าข้อมืออีเฟยแล้วพาทะยานออกจากวังหลวงทันที มุ่งหน้าสู่ทิศทางของเขาน้ำพุเซียน ท่ามกลางลมหนาวที่พัดผ่าน อีเฟยรู้สึกถึงความอบอุ่นปนหวาดหวั่นจากมือที่กุมไว้แน่น
ท่านจะทำอะไรข้าเมื่อไปถึงที่นั่น
จะบอกเองว่าจะยอมรับผิดชอบ ทุกอย่างแทนพี่ชายเจ้าไม่ใช่หรือ จากนี้ไปจะไม่มีสถานะองค์ชายอีกแล้ว จะเป็นเพียง คนของข้าที่ต้องอยู่ชดใช้ความผิดไปชั่วชีวิตบนเขาน้ำผู้เซียน
รอยยิ้มจางๆ ปรากฏบนใบหน้าของอี้เฟย แม้จะเป็นการไปเพื่อถูกลงโทษ แต่นี่คือสิ่งที่พระองค์เลือกเอง เพื่อรักษาชีวิตพี่ชาย และเพื่อได้อยู่ใกล้กับชายที่ได้ครอบครองทั้งกายและใจของพระองค์ไปแล้วในคืนนั้น